ครับผมสวัสดีครับ สักจอยลูกเจริญวัสดุครับ มื้อนี้ มากับสังติกครับสังติกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้สิพากันไปไสเอ้า
ว่าสิไปหาวัตถุดิบ
ไปหาหางครับ
หาหาง
หางหกหุนครับ ช่วงนี้กำลังเดินทางออกจากค่ายครับผม สิไปไอ้บ้านแดงหมอครับตำบลแดงหมออำเภอเคืองในแม่นบ่สังติก
แม่นแม่น
จังหวัดอุบลครับอุบลราชธานี กาสิไกลจากบ้านเฮาอยู่ประมาณสัก สักห้าสิบโลได้บ่สังติกประมาณน่ะเนาะ
ประมาณนั้นละ
ครับผมสิไปตามหาหางบั้งไฟครับ เดี๋ยว ได้หรือบ่ได้หรือจังใดเดี๋ยวสิ ขอเวลาขับรถกันครับเดี๋ยวเน้นที่หางหกหุนครับผม เดี๋ยวขับรถกันครับผมเดี๋ยวถ่ายมันไหม ครับตอนนี้ได้เดินทางมาถึง หม่องหางบั้งไฟแล้วครับบ้านแดงหมอครับผมตำบลแดงหมออำเภอเคืองในครับ ไปจังได๋สร้างติ๊กมาฮอดแล้ว
ครับผมกับ
ครับหางหกหุน
กับพ่อได้อยู่
พอได้พอได้ใส่อยู่ครับให้ เอฟ ซี แต่กับบ่หลายครับ เป็นหาง แกนๆหนักๆครับ ตอนนี้สร้างติ๊กกำลังคัดสรรเลือกครับผม เจ้าของเพิ่นกะ บ่อยู่ดอกครับ เขามาเลยว่าซั่น <laughs> กุญแจบ่ได้ล็อกแต่โทรบอกเพิ่นแล้วล่ะ <laughs> ครับผม
วันนี้ก็จักสิหายอยู่บ่หายหรอก
เออ เลือกเลย ฮอด อันนี้ก็อยู่เป็นเพิ่นมีแท่นอัดเงื่อนครับผม ขายแดงหมอครับ ครับผม เป็นทอสองทอสามหนึ่งนิ้วเพิ่นก็มีครับมีบอกสูบเอาครับ ทางตีเพิ่นได้เลือก เดี๋ยวให้เพิ่นเลือกกันเนาะครับหมอเดี๋ยวสิมาถ่ายอีกทีนึงให้มึง ครับผม เป็นไงสังติ๊กได้จักหาง
ไปเศร้า
<laughs> ได้เศร้าวะ
เดี๋ยวสิไปหา
ไปหาต่อวะ
ต่ออีกก่อนไปหา
อ่ะ ขอบคุณหลายๆครับ
ไปเอาก่อน
ครับผมขอลาก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวพอกันไหมครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
อ้าวสังติ๊กหอบหางขึ้นเลย โอ้ได้ยี่สิบหาง ก็ถือว่าดีกว่าบ่ได้เนาะสังติ๊กเนาะ
อยู่บ่ได้ตัว
เดี๋ยวแต่ผมตัดเดี๋ยวผมโทรหาเด้อ
ครับผมครับโอเคครับ
หาไปแน่หาไปเลยแน่
ผม โอเค ขอแขกอยู่นะรถสักติ๊ก หางหกหนครับแต่อายุยี่สิบ
ที่หมดดีอยู่นี่
<laughs>
มีเวียก เจ็ดพี่มันไปหมดตัวเรา อยู่ดอนหมดอยู่นี่
อืม ไปขึ้นไปกับผู้ใดทีมงานใด
ขึ้นไปกับนครดุงบัง
อ๋อไปรถตู้เหรอ
แม่น
ทีมงานรถตู้
ใส่ก็ใส่ก็ใส่ก็หลายหลายเขามาเอาไปเลย
อ๋อ
ไอ้ป้ารับฝนไปหางลอยกว่าหาง
อืม
มาเอา
ตัวนี้
มาเก้ามาเอา งูกัน
อ่ะครับผม
ครับครับเดินทางปลอดภัยไอ้
ครับผม
หาไปเลย
ตัดไปเลยนะครับ
ครับครับ
อ่ะ จบภารกิจมื้อนี้ ได้จากหางทางดิก
ได้ยี่สิบหาง
ยี่สิบหาง ก็ถือว่าดีกว่าบ่มีพอหางครับ
เดี๋ยว งาน
โอเคเดี๋ยว
หา
สิไปหาต่อครับ
หาต่อยก่อน
ครับผมโอเคลา เอฟ ซี
ครับ
ไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะครับผมสวัสดีครับ
ผม ครับครับ